สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้สวัสดีตอนเที่ยง ตอนบ่ายแล้วแหละ วันนี้ได้พวงหยกมานะครับ สวยๆเลยติดดอก เป็นพวงหยกชมพูนะครับ สวยงามฟุ้งฟิ้ง บางต้นก็กำลังตุ่มๆเลยนะครับ เป็นเม็ดสีชมพูเลยคุณผู้ชม เอาไปตัดรากนะครับ แล้วก็ปลูก บางมัดก็กำลังเป็นเม็ดเล็กๆคุณผู้ชม อาจจะลุ้น ตาดำก็ได้นะ อาจจะมีดอกใหญ่มากครับ อันที่มันบานนี่ก็จะร่วงแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าส่งไปก็ร่วงแล้วครับ แต่ที่อันตุมๆนี่ก็อาจจะ ลุ้นว่าเป็นตาดำนะครับ ใครชอบลุ้นก็ จัดได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ พวงหยกชมพู สีก็ใช้ได้นะครับ ดอกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ วันนี้ได้พวงหยกมา ท่านไหนที่ สั่งสินค้าแล้วยังไม่ได้รับของก็ รบกวนติดต่อเข้ามาอีกทีนะครับ อาจจะตกหล่น สินค้ามีปัญหาอะไรก็ พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะ ดำเนินการแก้ไขให้นะครับ วิดีโอนี้มาแบบสั้นๆเนาะมาขายพวงหยกรีบซื้อรีบส่งนะครับนะ มีแค่ สิบมัด มัดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลืมบอกราคา หมดแล้วหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ